ต้นเหตุของการมีขี้นกตรงนี้นะครับผมนะ ดูครับว่ามีขี้นกอยู่ไหมครับ สาเหตุครับ เนี่ยครับผมสาเหตุ ครับคุณผู้ชม วันนี้ครับตาเบนซ์พามาดู ต้นเหตุของการมีขี้นกตรงนี้นะครับผมนะ ก็ เนี่ยครับ มันจะมาเกาะอยู่แถวนี้นะครับผมนะ เราตาเบนซ์พามาดูครับนะว่าทำไมมันมาป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ครับ ดูครับว่ามีขี้นกอยู่ไหมครับ ก็ยังมีอยู่นะครับนะนิดๆหน่อยๆ ก็ เนี่ยครับ ตรงนี้เต็มเลยครับผม สาเหตุครับ เนี่ยครับผมสาเหตุ เนี่ยครับ มันมีรังนกครับผม มันมีรังนกครับ เขาก็เลยมา ป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ครับผมนะ ก็เลยมาขี้มา อยู่แถวนี้ครับ ก็อาจจะมาเฝ้ารังของเขาก็ได้ครับ แต่นี้รังมันร่วงลงมาครับนะ ไม่มีลูกนกแล้วครับผมนะ โอ้น่าจะโดนแมวครับนะ น่าจะโดนแมวครับ รังเพิ่งทำใหม่ๆเลยนะครับนะดูหญ้ายังเขียวๆอยู่เลย หญ้ายังเขียวๆอยู่เลยครับ นะครับ ลูกนกไม่มีแล้วครับ ก็แต่เป็นว่าจะตัด กิ่งขนุนนะครับนะก็ เดี๋ยวรออีกสักพักดูก่อนครับนะ แต่เป็นไม่อยากตัดครับเพราะว่ามันเป็นร่มให้บ่อปลาพอดีครับ ก็ เดี๋ยวรอดูครับว่าเขาจะเลิกมาขี้หรือยังครับ เดี๋ยวตรงนี้ตะเบนจะต้องทำความสะอาดนะครับผม ก็เขาไม่มีรังแล้วครับนะไม่มีรังไม่มีลูกแล้วเขาก็ไม่น่าจะมาอยู่ตรงนี้แล้วครับ ครับ เดี๋ยวตาเบนซ์ก็จะทำความสะอาดนะครับผมนะ นี่ครับสาเหตุ สาเหตุที่นกมาขี้แถวนี้ครับ เดี๋ยวตาเบนซ์จะ ยังไงจะเบนจะอัปเดตให้ดูนะครับผมนะก็ ขอบคุณครับสำหรับการชมคลิปครับผมนะ ก็ ลากันไปก่อนครับไปเจอกันคลิปหน้าครับผมนะสวัสดีครับ